ใช้สอย และเขาก็หวังว่าเงินที่เขาจะได้นำมาช่วยเหลือกันคุ้มกับเงินที่เขาจะเสียไป เพราะฉะนั้นงานทุ่งศรีเมืองเป็นงานชี้วัด ถึงความก้าวหน้าเป็นงานที่ชี้วัดศักยภาพของผู้นำหน่วย ผมอาจจะใช้งานทุ่งศรีเมืองเป็นงานประเมินผลราชการไปด้วยในตัว นะครับ ตรงนี้ว่าหน่วยงานกระทรวงทบวงกรม ที่มาปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดอุดรนั้นเนี่ย มีความสามารถมีศักยภาพในการที่บริหารราชการมากน้อยแค่ไหน เพราะเป็น ก็เรียนว่างานทุ่งศรีเมืองนั้นเป็นงานที่ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมและเผยแพร่งานที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าสืบสานศิลปวัฒนธรรมมีผ้ามีขิดอะไรจำไม่ได้ดูเหมือนว่าทางฝ่ายเลขานุการก็เห็นเป็นเอกลักษณ์ ครับให้เป็นเอกลักษณ์เมืองทุ่งศรีเมือง และผมเรียนด้วยความภาคภูมิใจว่า จังหวัดและนายอำเภอนะ ท่านภูมิใจได้เลยว่าทุ่งราศีคือบ้านเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดงานทุ่งจึงมีนอกเหนือจากวัตถุประสงค์ ที่เรา ก็คือวัตถุประสงค์ในการจัดงานปีนี้ก็คงจะเริ่ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคู่บ้านคู่เมือง ให้ชาวอุดรอยู่เย็นเป็นสุข นะครับก็ปีนี้ก็อยากจะฝากให้คณะกรรมการช่วยดูที่ว่าครบถ้วนหรือไม่นะครับ นอกเหนือจากที่เราได้ดอนใช้พระเวสสุวรรณ ดูแลปกปักรักษาบ้านเมือง ให้ความสำคัญด้วยนะให้ความสำคัญแล้วผมอยากจะ บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมอยากจะหลวงพ่อนาคบ้าง คือสำคัญของบ้านเมืองนอกเหนือจากที่ในเขตจังหวัดนะครับ ประการที่สองคือเพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมของประชาชน ในพื้นที่จังหวัดอุดร เขาจะจองที่ยังไงตรงไหนจะอยู่ใกล้กับใครอย่างไร นะครับแล้วต่อไปนี่อาจจะต้องที่ดีเดี๋ยวเขาจะบอกกันมา จะเป็นอย่างนี้คนอุดร